สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เหมียวเหนี่ยวทรัพย์ครับ ในตอนที่แล้วเราได้คุยกันถึงเคล็ดลับการออมเงินกันไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราเริ่มมีเงินออมเป็นก้อนแรก คำถามสำคัญต่อมาก็คือ จะทำอย่างไรให้เงินก้อนนี้งอกเงยขึ้นมาได้ คำตอบก็คือ การลงทุนนั่นเองครับ หลายคนพอได้ยินคำว่าลงทุน ก็อาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัว ต้องใช้เงินเยอะ หรือเป็นเรื่องของคนรวยเท่านั้น แต่ผมอยากจะบอกว่านั่นเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องเลยครับ ในยุคนี้มนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆก็สามารถเริ่มต้นลงทุน และสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวได้ไม่ยาก เพียงแค่ต้องมีหลักการและความเข้าใจที่ถูกต้อง วันนี้ผมจึงมี 5 เคล็ดลับการลงทุน ที่จะทำให้คุณมั่งคั่งแบบมนุษย์เงินเดือนมาฝากกันครับ เคล็ดลับข้อที่ 1 ลงทุนในความรู้ก่อนเป็นอันดับแรก ก่อนที่เราจะนำเงินที่หามาอย่างยากลำบาก ไปลงทุนในสินทรัพย์ใด ๆ ก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการลงทุนในความรู้ของตัวเราเองครับ เหมือนกับเราจะขับรถ เราก็ต้องไปเรียนขับรถให้เป็นก่อนใช่ไหมครับ การลงทุนก็เช่นเดียวกัน ลองใช้เวลาศึกษาหาข้อมูลพื้นฐานให้เข้าใจก่อนครับ ว่าการลงทุนคืออะไร ความเสี่ยงคืออะไร ผลตอบแทนคาดหวังคืออะไร สินทรัพย์แต่ละประเภท เช่น หุ้น กองทุนรวม หรือตราสารหนี้ มันแตกต่างกันอย่างไร ปัจจุบันมีแหล่งความรู้ฟรีๆมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ บทความในอินเทอร์เน็ต หรือพอดแคสต์เกี่ยวกับงานเงินดีๆ การสละเวลาศึกษาในวันนี้จะช่วยลดความเสี่ยงจากการตัดสินใจผิดพลาดในอนาคตได้อย่างมหาศาลเลยครับ เคล็ดลับข้อที่ 2 เริ่มให้เร็วที่สุดด้วยพลังของดอกเบี้ยทบต้น หัวใจสำคัญของการสร้างความมั่งคั่งจากการลงทุนสำหรับมนุษย์เงินเดือน ก็คือเวลาครับ ยิ่งเราเริ่มลงทุนเร็วเท่าไหร่ เราก็ยิ่งได้เปรียบมากขึ้นเท่านั้น เพราะเราจะได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เรียกว่า ดอกเบี้ยทบต้น หรือที่ไอน์สไตน์เคยยกย่องว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลก พูดง่ายๆก็คือ การที่เงินต้นของเราสร้างผลตอบแทน และผลตอบแทนนั้นก็ไม่ได้หยุดอยู่เฉยๆ แต่มันกลับไปรวมกับเงินต้นเพื่อสร้างผลตอบแทนทบขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นทอดๆนั่นเองครับ ตัวอย่างง่ายๆครับนาย A เริ่มลงทุนตอนอายุ 25 ปี เดือนละ 2,000 บาท กับนาย B ที่เริ่มลงทุนตอนอายุ 35 ปี ด้วยเงินจำนวนเท่ากันคือเดือนละ 2,000 บาท เมื่อทั้งคู่อายุ 60 ปี แม้นาย B จะเริ่มช้าไปแค่ 10 ปี แต่เงินเก็บของนาย A จะมากกว่านาย B หลายเท่าตัวเลยครับ นี่คือพลังของเวลาที่เงินช่วยเราทำงานครับ เคล็ดลับข้อที่ 3 ใช้กลยุทธ์ DCA หรือ Dollar Cost Averaging สำหรับมนุษย์เงินเดือนที่มีรายรับเข้ามาสม่ำเสมอทุกเดือน กลยุทธ์การลงทุนที่ดีที่สุดและง่ายที่สุดก็คือ DCA หรือ Dollar Cost Averaging DCA คือการลงทุนแบบถัวเฉลี่ยต้นทุน โดยการกำหนดว่าจะลงทุนด้วยเงินจำนวนเท่าๆกันในทุกๆ เดือนอย่างสม่ำเสมอ โดยไม่สนใจว่าราคาของสินทรัพย์ที่เราลงทุนในขณะนั้นจะขึ้นหรือลง ข้อดีของวิธีนี้คือ ช่วยตัดเรื่องของอารมณ์ออกจากการลงทุน เราไม่ต้องมานั่งคาดเดาว่าตลาดจะขึ้นหรือลง ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากครับ และยังช่วยให้เราได้ถัวเฉลี่ยต้นทุนอีกด้วย ในช่วงที่ของถูก เราก็จะได้ของในจำนวนหน่วยที่มากขึ้น และในช่วงที่ของแพง เราก็จะได้ของน้อยลง วิธีนี้เหมาะกับมนุษย์เงินเดือนอย่างเราเรามากที่สุดครับ เคล็ดลับข้อที่ 4 กระจายความเสี่ยง อย่าใส่ไข่ทุกฟองในตะกร้าใบเดียว เป็นสุภาษิตการลงทุนสุดคลาสสิกที่ยังคงใช้ได้ดีเสมอ การทุ่มเงินลงทุนทั้งหมดไปกับสินทรัพย์ประเภทเดียว เช่น หุ้นตัวเดียว ถือว่ามีความเสี่ยงสูงมาก หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นกับหุ้นตัวนั้น เงินลงทุนของเราก็อาจเสียหายหนักได้ครับ หลักการกระจายความเสี่ยงก็คือ การแบ่งเงินลงทุนไปในสินทรัพย์ที่หลากหลายประเภท เช่น ส่วนหนึ่งในหุ้น ส่วนหนึ่งในตราสารหนี้ หรือลงทุนในอุตสาหกรรมที่แตกต่างกันไป สำหรับนักลงทุนมือใหม่ที่ยังไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร กองทุนรวมถือเป็นเครื่องมือที่ตอบโจทย์มากครับ เพราะกองทุนรวมจะนำเงินของเราไปกระจายการลงทุนในหุ้นหรือสินทรัพย์อื่น ๆ หลายสิบหรือหลายร้อยตัวตามนโยบายของกองทุน เป็นการกระจายความเสี่ยงโดยอัตโนมัติภายใต้การบริหารของผู้จัดการกองทุนมืออาชีพครับ และเคล็ดลับข้อที่ 5 คือมีเป้าหมายที่ชัดเจนและมีวินัยในระยะยาว การลงทุนเพื่อสร้างความมั่งคั่ง ไม่ใช่การวิ่งแข่ง100 เมตร แต่เปรียบเสมือนการวิ่งมาราธอนครับ ตลาดการลงทุนมีความผันผวนเป็นเรื่องปกติ มีทั้งช่วงขาขึ้นและขาลง สิ่งสำคัญคือ เราต้องไม่ตื่นตระหนกตกใจไปกับความเคลื่อนไหวในระยะสั้น จงตั้งเป้าหมายการลงทุนของเราให้ชัดเจนครับ ว่าเราลงทุนไปเพื่ออะไร เช่น เพื่อการเกษียณในอีก 30 ปีข้างหน้า หรือเพื่อทุนการศึกษาลูกในอีก 15 ปีข้างหน้า การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะทำให้เรามีสติ และอดทนถือลงทุนต่อไปตามแผนที่วางไว้ได้แม้ในยามที่ตลาดไม่เป็นใจ การลงทุนระยะยาวก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้ใหญ่ครับ เราต้องหมั่นรดน้ำพรวนดิน คือการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ และให้เวลาต้นไม้ได้เติบโตครับ สรุป 5 เคล็ดลับการลงทุนสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะครับ ลงทุนในความรู้ก่อนเป็นอันดับแรก เริ่มให้เร็วที่สุดด้วยพลังของดอกเบี้ยทบต้น ใช้กลยุทธ์ DCA กระจายความเสี่ยง และสุดท้ายก็คือ มีเป้าหมายที่ชัดเจน และมีวินัยในระยะยาว ผมหวังว่าเคล็ดลับเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ และเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีให้ทุกท่าน ได้นำไปปรับใช้เพื่อสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ผมขอฝากคำคมจากเบนจามินเกรแฮม บิดาแห่งการลงทุนแบบเน้นคุณค่าที่กล่าวไว้ว่า นักลงทุนรายย่อยควรทำตัวเป็นนักลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่ในฐานะของนักเก็งกำไรสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมนำเคล็ดลับไปปรับใช้นะครับ และฝากกดติดตามช่องเหมียวเหนี่ยวทรัพย์ของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ